ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ค่ะตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มทส จังหวัดกระบี่ เพื่อติดตามผลการเรียนความประพฤติของนักเรียนค่ะ นายอังกูลศรีลาเทวกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่ ศึกษาธิการจังหวัดกระบี่ นายอำเภอปลายพระยาและคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร มทส จังหวัดกระบี่ จำนวน สอง ราย โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคม ครูที่ปรึกษาผู้นำท้องที่ และบิดามารดานักเรียนร่วมต้อนรับ เพื่อที่จะติดตามผลการเรียนความประพฤติของนักเรียนทุนมทส พร้อมทั้งพูดคุยให้โอวาทและให้คำแนะนำแก่นักเรียนทางด้านการเรียนและการใช้ชีวิตประจำวัน โดยรายแรกค่ะได้ตรวจเยี่ยมนางสาวมนฤดีอุบลจินดา นักเรียนทุนมทส รุ่นที่ สิบห้า ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลปลายพญา อำเภอปลายพญา จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนปลายพญาวิทยาคม อำเภอปลายพญา ซึ่งมีความใฝ่ฝันนะคะไว้เมื่อจบชั้นม หก แล้วจะสอบเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ เพื่อจะได้นำความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย และพี่ๆของน้องทั้งสองคนนะคะไม่มีโอกาสได้ศึกษาต่อหลังที่จบชั้นม หก เพราะว่าต้องช่วยพ่อแม่ทำงานค่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้มีการเดินทางไปตรวจเยี่ยมนางสาวกมลทิพย์สืบนักเรียนทุนนะคะมทสรุ่นที่สิบสี่ที่บ้านเลขที่สิบสองหมู่สี่ตำบลปลายพระยาอำเภอปลายพระยาปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแผนการเรียนวิทย์คณิตโรงเรียนปลายพระยาวิทยาคมอำเภอปลายพระยาซึ่งทั้งสองคนค่ะมีความตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็มีความประพฤติเรียบร้อยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนแล้วก็สังคมส่วนรวมอย่างต่อเนื่องนะคะ อีกนอกจากนี้ค่ะมีความใฝ่ฝันไว้ว่าเมื่อจบชั้นม หก แล้วก็จะสอบเข้าศึกษาต่อในคณะเภสัชศาสตร์พยาบาลศาสตร์หรือเทคนิคการแพทย์ซึ่งก็ได้สมัครสอบเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะได้นำความรู้ความสามารถมาช่วยดูแลรักษาพ่อแม่และประชาชนเมื่อเจ็บป่วยนะคะแล้วก็มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงพระราชทานทุนการศึกษาต่อเนื่องทำให้ได้มีโอกาสในการศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีโอกาสนี้ค่ะทางนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่ได้มอบทุนการศึกษาของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกระบี่และถุงยังชีพสภากาชาดไทยเพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจแก่ครอบครัวนักเรียนทุนมทสทั้งสองครอบครัวด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้นำส่วนราชการเข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่สิบเจ็ดปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมค่ะ โอกาสนี้นายสันติธรยิ้มละไมรองปลัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานการประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลจากกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งก่อนเริ่มประชุมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มอบแนวทางการดำเนินงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเน้นย้ำผู้ว่าราชการจังหวัดและคณะกรรมการระดับจังหวัดให้ความสำคัญกับการคัดเลือกคัดสรรเสนอรายชื่อผู้รับพระราชทานมทส ให้เป็นไปตามคู่มือและปฏิบัติการที่กำหนดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการคัดเลือกเยาวชนมาสู่กระบวนการพิจารณาให้มากกว่าสิบรายโดยจัดให้มีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครให้รับทราบอย่างทั่วถึงและให้มีการสอบทานข้อมูลเชิงประจักษ์รวมถึงทบทวนเกณฑ์ในรายละเอียดและมีความเห็นร่วมกันให้แล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อีกทั้งบูรณาการความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายต่างๆในพื้นที่และให้ความสำคัญในการติดตามดูแลนักเรียนทุนพระราชทานมทส ทุกรุ่นอย่างใกล้ชิดซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะได้จัดสรรทุนพระราชทานแล้วจำนวน สิบหก รุ่นกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายจำนวนกว่า แปดร้อย ล้านบาทค่ะ ขณะที่ห้องประชุมพระพิสัยสุนทรการจันที่สี่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่สองอำเภอเมืองนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโตธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสพร้อมด้วยนายกฤษณันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสและคณะกรรมการคัดเลือกร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานโครงการทุนการศึกษาพระราชทานมทส ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมทส ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์จากห้องประชุมดำรงธรรมอาคารศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยมีนายสันติธรยิ้มละไมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานค่ะ
ซึ่งทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเน้นย้ำให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนราธิวาสเพิ่มช่องทางการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการทุนการศึกษาเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนมีศักยภาพแต่ขาดทุนทรัพย์ได้รับการสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างทั่วถึงและเพื่อให้เยาวชนที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ได้รับโอกาสสำคัญในชีวิตโดยการพิจารณาคัดเลือกนอกจากจะพิจารณาจากผลการเรียนดีแล้วและความประพฤติที่ดีก็จะต้องพิจารณาจากความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และความตั้งใจของครอบครัวในการสนับสนุนให้บุตรมุ่งมั่นศึกษาเล่าเรียนซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยส่งเสริมให้เยาวชนเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปค่ะ